วันว่างๆของเรานะครับทุกคน ไม่มีเพื่อนดันนะครับ ไป2 ไป 2-1เลยไปโอ้โหเหงาจัดเลยไม่มีใครมาดันด้วยอันนี้ผมยืนห้องมาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะไม่มีใครมาผมก็ไป 2-1เลยแล้วกันไม่เป็นไรนะครับทุกคนใครอยากเล่นกับผมนะครับคลิปนี้กดใจไม่ใช่กดไลค์เม้นว่าอยากเล่นกับผมเพราะอะไรนะครับทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานที่ไปซ้ำศพคราวหน้าเดี๋ยวผมจะซ้ำอีกนะครับโอเคไปดูในเกมเลยมาแอคท่า AK หล่อๆไปก่อนจะเข้าไปในเกมแล้วเราจะไล่งัดทั้งเกมนะครับภารกิจของเราตานี้ก็คือแบบว่าไล่ยิงอย่างเดียวแบบไม่แอบไม่แคมป์นะครับทุกคนแล้วผมจะโชว์ตึงๆไอ้พวกที่มันบอกว่าผมไม่ตึงดูไว้ กูจะโชว์ให้แม่งให้เห็นเลยว่า กูแม่งตึงจริงแรงแกลนไม่ได้มาได้แค่ชื่อเว้ย ไปโดดเอาลืมเอานกมาไอเด็กเปรตเอ้ยมาทุกคนลงมาถึงพื้นแล้วผมฟาร์มของไปฟาร์มของให้เสร็จแล้วเราจะไปงัดไอตี้ข้างล่างนะครับเมื่อกี้ผมเห็นลงอยู่2ตัวในข้างล่างนะภารกิจของเราก็คือไม่แคมป์ไล่ยิงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราได้ของมาพอประมาณแล้วนะครับทุกคน มาจังหวะนี้ผมพร้อมงัดละอยู่ไหนจ้าเอ้ยผมได้ยินเสียงชักปืนว่ะทุกคนมันอยู่แถวๆเนี้ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละผมว่านะนี่ไงวิ่งมาแล้ว1ตัวชักลูกซองไปป่าสวยดาว1นะครับอุ้ยหลังมาปาดไปอุ้ย หัวโยกนี่ตึงของจริงแล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะทำไมเสียงกล้องอะไรนักหนา กูขี้ครับ กูขี้ อยากดังครับต้องแปลกแล้วก็แตกต่างจากพวกอื่นนะครับคนอื่นนี่เขานั่งภาคที่แบบว่าดีๆส่วนกูนี่นั่งขี้ไปภาคไปนะ อยากดังต้องแปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนะครับทุกคนเพราะนี่คติประจำใจของผมเลยแล้วผมขอมาแลกสกาก่อนนะครับเอาสกาถ้าสกาปกติผมอัพยากมากผมแลกเอาเวล4เลยแล้วกันได้มา1ได้มาสกาเวล1พอดีนะครับแล้วก็อะไรนะที่บอกว่าผมเนี่ยไม่ตึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฟุกฆ่าได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รอดูในคลิปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าฟุกหรือว่าของจริงหลังจากที่เราตามหาคนมาบนพีคตั้งนานนะครับนี่ผมเห็นอะไรเหมือนเสื้อโคนสีน้ำเงินแวบๆนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมว่าผมต้องไปเอามันแล้วผมต้องค่อยๆเล่นนะผมมาคนเดียวแต่ผมไหวชิวเอาระเบิดหยอดไปเอ้ยเดี๋ยวมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ เฮ้ยยังไงผมว่าอยากเอาไปเช็คไป1ลูกว่ะ ผมขอเช็คก่อนว่ามันอยู่ขอฟังเสียงเท้าก่อนเฮ้ยมันอยู่แถวๆเนี้ยได้ยินเสียงเท้าแถวๆเนี้ย แต่เอ้ยเหมือนคนชิบหายเลยไม่ใช่นะครับผมขอเช็คก่อนลูกหนึ่งนะครับทุกคนเช็คความมั่นใจไม่อยู่บนบ้านแน่นอนชัวร์ๆครับทุกคนอยู่ตรงไหนเอ้ยนี่ได้ยินเสียงปืนอยู่ตรงนี้เปล่าไม่อยู่ว่ะทุกคนได้ยินเสียงปืนเท้านี่ไงข้างหน้าผมจังหวะนี้ยังไงดูไว้ดีๆกระโดดปาดหัวนี่ จำไว้เทพเท่านั้นที่ทำได้ โอ้โหโคตรตึงเลยเมื่อกี้เนี่ย ใครทำได้อะผมบอกเลยคลิปนี้ดังไม่ใช่เพราะดังเพราะผมยิงตึงนะเพราะกูนั่งขี้ไปภาคไป <laughs> เพราะว่าคนแบบว่าสมัยนี้มันชอบแปลกๆเว้ยมันไม่ชอบธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำนี่ไงเพื่อนมันอยู่ตรงโน้นว่ะทุกคนมันกำลังยิงกันอยู่ผมต้องไปหลอยแล้วล่ะจังหวะนี้ยังไงเอ่ยอยู่ตรงนี้นี่ไงทุกคนไอชุดค้างคาวไม่ใช่ดิชุดแน่นละล็อกนะครับไม่มีวันกลับมาขายตัวผู้หญิงน่าจะแฟนของไอเมื่อกี้ไอหัวบาวันเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งฆ่าไปเนี่ยหัวบาวันอย่างกับหัวบาร์บี้ยังไงวิ่งมาเปล่าไม่มาว่ะทุกคนนี่สูตรตั้งกับระเบิดไว้ตรงนี้เว้ยแล้วผมก็หลอกล่อมันไปเว้ยแล้วก็มันก็จะไปเหยียบกับระเบิดผมแล้วมันก็จะตายแล้วมันจะเจ็บหนักเว้ยแล้วผมก็จะตั้งไอ้วอลดันไปชาร์จมันเอ้า หายไปไหนอ่ะไม่อยู่ในการคำนวณเลยมันทำให้กูดูแย่ได้เนี่ยอีกหัวค้างคาวเดี๋ยวมึงเจอกูนี่ไงเจอละ ยิงกับตี้อื่นอยู่อย่างนี้ผมต้องหลอยโผล่ออกมาเท่ากับล่วงไปเฝ้ารากมะม่วงนะครับยิงไปอุ้ยไม่โดนเลยสกาจับหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรเจ็บหนักมาก5ปืนระเบิดได้เวลาโชว์ลูกพ่อปุ้งนี่ไงหมดตี้ไปดีไอหัวแน่นลันล็อกตีตึงเหรอแรงโลไป มาดีเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนข้างล่างเดี๋ยวไปเคลียร์มันก่อนว่าไงพ่อหนุ่มน้อยจังหวะนี้ทำอะไรวัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรยิงไปผมมีปืนระเบิดว่ะทุกคนกระโดดโป้งโอ้โหโดนตัวเอง โอ้ยหนักใจว่ะเฮ้ยเมื่อกี้ผมกระโดดแล้วนะเว้ยอุ้ยจังหวะนี้ยังไงปาดไปเข้าหัวสวยเฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบไปเฝ้าพระอินทร์แล้วกู โอ้โห เมื่อกี้นี้ถ้าไม่เข้าหัวนี่มีโอกาสนะครับมีโอกาสสูงเลยแต่ก็ผมปาดเข้าหัวไง ผมมันเวอร์เกินอยู่แล้วหลังจากที่ผมยิงไอ้พ่อหนุ่มวัยรุ่นเสพติดยาข้างหลังห้องน้ำเมื่อกี้นะครับทุกคนผมก็หาคนไม่เจออีกเลยกำลังจะมาเปิดตาล่าสังหารแต่ผมได้ยินเสียงเท้าใกล้ๆว่ะทุกคนจังหวะนี้อยู่ในเอ่ยเสียงเท้าอยู่ในจ้าผมขอถอยออกมานอกบ้านนะครับแต่มีรถมาข้างหลังผมว่ะจังหวะนี้งานหยาบแล้วแต่ว่าปาดไปดาวหนึ่งก่อนนะครับผมม้วนมาแล้วก็ซ้ำก่อนนะครับทุกคนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนจังหวะนี้นี่ไงเจอตัวแล้วลากเข้าหัวไปเจ็บหนักนะครับผมก็เจ็บเหมือนกันผมขอไม่ประมาทนะครับทุกคนจังหวะนี้ผมใช้ปืนระเบิดไปข้างๆเอ้า ไม่อยู่แล้วว่ะมันเข้าไปในบ้านแล้วทุกคน จังหวะนี้ผู้สาวน้อยผู้สาวจ๋านี่อ้อจะหนีเหรอจ๊ะ ดูนะครับผมการวิธีการหลอกล่อของผมนะครับตั้งไอ้วอลปิดไปก่อนล่อมันนะครับทุกคนแล้วก็ม้วนออกมาปาดไปโอ้โห น้องก็ถือว่าไหวพริบเร็วเหมือนกันนะแล้วก็มันออกมาแน่นอนนี่ไงผมปาดไปเจ็บหนักมากจังหวะนี้ยิงไปโป้งโป้งอุ้ยเจ็บหนักผมก็เจ็บเหมือนกัน เฮ้ยอย่านะวัยรุ่น เดี๋ยวภาพตัดแรงลบไม่เอานะเฮ้ยมันหนีว่ะหนีอย่างนี้หนีเหรอนี่ออกไปข้างนอก ใจเย็นๆไว้วัยรุ่นนี่ผมกลัวมันกระโดดยิงขึ้นรถ <laughs> ล็อกเป้าฟรีสิน้องโอ้โหคิดอะไรอยู่วัยรุ่นโอ้ขับรถเฉยเลยคิดว่าจะหนีพ้นหรอ ล่วงไปเฝ้าลากมะม่วงไปเก็บของชิวๆนะครับทุกคน มีรถอยู่แล้วก็มียา300ด้วยโอเคมียา200ดิ ขับรถเข้าวงชิวๆนะครับตอนนี้เราก็เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าตู้มีคนคิวฟรีอีกแล้วทำไมได้คิวฟรีง่ายจังอ่ะตอนนี้ก็ล่อไป8คิวแล้วนะคะวัยรุ่น เดี๋ยวตานี้ผมว่ามี10คิวอ่ะมา2-1มา2-1จะล่อ10คิวอีกแล้วหรอก็หล่อเกินไปบางทีอ่ะตึงก็ให้มันน้อยๆหน่อยครับก็ดูเอาแล้วกันไอ้พวกที่บอกว่ากูไม่ตึงอ่ะ แหกตาแหกตูดดูไว้ คลิปนี้ต้องดัง ดังเพราะขี้ <laughs> ไปเข้าวงเลยค่าต่อดีกว่าทุกคนเชื่อผมไหม airdrop มีคนชัวร์เพราะว่ามันแบบว่าไอ้พวกโดดมาใหม่พวกเนี้ยมันชอบโดดลงมาชอบเอาเว้ยผมมักจะดูบนฟ้าเพราะมันชอบกล่องสีเหลืองฟ้าอย่างเงี้ยได้ยินเสียงเท้าลากหัวไปร่วงโอ้โหบอกแล้ว เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำไอ้พวกที่แบบว่าชอบดู ชอบแบบว่ามาจากบนฟ้าไว้เพิ่งเกิดมาใหม่ไว้มันชอบสีเหลือง airdrop แบบนี้มากเพราะว่าของมันดีมากนะครับทุกคนดีจริงผมก็ชอบลงเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ค่อยตายแต่ตอนนี้เจอคนลากไปหมดตี้ตอนนี้ล่อไปแล้ว10 kill โคตรเวอร์โคตร god เอ้ามีตัวโดดมาkill ฟรีอีกแล้วผมได้ kill ฟรีเยอะมากเลยแบบหัวแตกหัวแตกอ่ะ ชิวจัดเลยว่าชิวๆเลยเกมเนี้ยยังไงก็ดังเกมนี้ดังคนดูแบบหลายพันคนเลยใน YouTube อ่ะเชื่อดิถ้าใน TikTok มาดูนะผมบอกเลย หลายหมื่น เชื่อไหมไม่ต้องเชื่อหรอกกูว่าแม่งไม่ถึง <laughs> คนดู100ก็กูก็ดีใจมีความสุขมากนะเดี๋ยวเจอคนไอ้บาร์บี้และไอ้บาร์บี้มันยังไม่หมดตี้หรอ แสดงว่าอีหัวค้างคาวอีชุดค้างคาวเมื่อกี้ไม่ใช่ดิผมถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่ายังไงมันคิดว่าผมอยู่ตรงนั้นนะเนี่ยเห็นไหมมันจ่อไอ้บอผมอยู่เนี่ยผมว่ามันรู้แน่มันไม่ใช่มันยังไม่รู้ว่าผมอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอ้อมๆย่อๆไป แต่ระวังนะครับโดนเขาเซ็ตหย่อเอา ค่อยๆเล่นไปนะครับรอรอรอผมว่ามันโผล่ออกมาแน่เห็นไหมโอ้โหผมเปิดว่าวว่ะ แต่ไม่เป็นไรผมมีเก็บเสียงปาดอีกรอบนึงโอ้โหว่าวอีกโอ้โห ขี้เสร็จกูว่ากูต้องชักว่าวแล้วแหละว่าจะได้เลิกว่าวสักทีเนี่ย <laughs> ลากไปเจ็บหนักมากทุกคนเจ็บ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 จังหวะนี้ยังไงผมนั่งก่อนแล้วก็ยิงไปอุ้ยนั่งก่อนแล้วก็ยิงโป้งโป้งนั่งเจ็บหนักมากยิงไปโป้งโป้งโอ้โหโคตรอืดเลยไอ้ปืนไอ้ที่มันเพิ่มเกราะเนี่ยโคตรดีผมบอกเลยผมแนะนำให้ไปใช้เลยนะตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ทั้งอืดทั้งทนทั้งแกร่งบอกเลยนี่ไงโอ้โหโดนปาดหัวว่ะไอหัวบาร์บี้นี่มึงโดนไปรอบนึงแล้วมึงยังไม่เข็ดใช่ไหมฮะมึงออกมามึงแน่จริงมึงก็ออกมากูจะปาดหัวให้ร่วงเลยอุ้ยโดนข้างบนยิงอีกโอ้ยขี้หลอยเอ้ยปั๊มยาแป๊บเดี๋ยวมึงเจอกูบอกเลยเดี๋ยวมึงเจอน้อง มึงรอกูแป๊บซ่อมก่อแป๊บนะทุกคนกระโดดออกไปไอ้บนเขามึงโผล่ออกมา เฮ้ย เอา ไอ้นี่กูว่าโปรทุกคน มันยิงกูโดนได้ไงวะมันโปร เฮ้ย จะฟุกก็ให้มันน้อยๆหน่อยกูว่าแม่งโปรดิเห็นไหมเข้าหัวอีกแล้ว กูว่าโปรไอ้ตัวเนี้ย โอ้ เบื่อว่ะ ถ้ามันไม่ยิงโดนหัวผมนะทุกคนผมว่าแชมป์อะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ โปร บาเลตเข้าหัวเม็ดเดียวตายเลือดกู300ไม่ใช่เลือดกูแค่200นะเว้ยเลือดกู300เข้าหัวตายเลย โอ้โหได้ที่4เฉยเลยท้อว่ะเหี้ย